จากที่คาดการณ์ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ
เดี๋ยวรอดูครับว่า คู่นี้ครับผมใครจะ ชนะนะครับ
เอ๊พี่โกยทำไมผมได้ยินเสียงพี่โกยขาดขาดหายหายฮะใน ที่ผมฟังอยู่ คนดูว่าไงฮะ หรือว่าเป็นที่หูฟังผมคนเดียว แต่เอาก่อนครับ
ผมดูผมไม่ ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ เกมเริ่มแล้วครับ เป็น MNP ครับ ชุดสีฟ้าครับบุกจากซ้ายไปขวา แล้วก็เดียโก้เม้ง อยู่ในชุดสีแดงครับ มาดูครับ ครึ่งแรกจะเป็น ฝั่งไหนครับที่ช่วงชิงความได้เปรียบไป ดีอาร์ตพาบอลขึ้นมา ดีอาร์ตเลนเชงเข้ามาลูกนี้เสร็จทางฝั่งของเดียโก้ครับ จะได้โต้กลับเร็วครับ ยังไง ชื่อไม่ขึ้นจังหวะนี้ก็เป็นเบอร์7แล้วครับทางฝั่งของเดียโก้ กำลังวนอยู่ โอ้โหสเต็ปวนนี่เหลือร้ายมากครับ ที่บลอง เบิ้ลไวมาที่กุลิตครับ เดอะบอยตวัดเข้าในมาลูกนี้ จานยกธงล้ำหน้าครับแต่ว่า MNP ครับ ได้เปรียบครับจานเลยไม่เป่า อยู่ที่เดวี่ โมราต้านี่ลงมาเชื่อมโยงกลางสนามเลยครับ ที่โมลิน่า ลาฟินยาเคาะคืนให้กุลิตโดนกุลิตจิ้มฮะกุลิตเลี้ยงหนีกุลิตฮะ อยู่ที่เดวี่ ดีอาร์ต fake shot หลบมาได้เอาซาบาต้าล้มแล้วได้ปั่นโค้งๆตรงนี้ติดโลลองบลองฮะ แต่จังหวะ2นี่ยังเป็นของ MNP อยู่ครับ อีกุลิตหันหน้าแล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดฮะแหมโลลองบลองนี่ โชว์จัดเลยครับ เอาเรื่องครับ อยู่ที่ลากัว เดวี่ ครึ่งแรกเนี่ย 50-60% เนี่ยต้องเป็นการครองบอลของ MNP นะครับ แต่พอพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เสียบอลทันทีเลยฮะ เป็นบอลของเดียโก้เมงครับ น่าจะเป็นดีอาร์ตนะครับถ้าเดาไม่ผิดถ้าผิดก็ขออภัยครับโรนัลโด อานายลากจี้แล้วยิงลูกนี้ได้เป็นลูกเตะมุมครับก่อนจบครึ่งแรกครับเอาเลยครับ ถ้าได้นี่คือสุดยอดมากครับ ยังไง แล้วจานจะเป่าเลยไหมเรียบร้อยครับ จบครึ่งแรกครับผมเป็น MNP ฮะ เสมอกับเดียโก้เม้ง0-0ครับพี่โกย
ก็ต้องบอกว่าสูสีมากครับสำหรับ คู่นี้ครับเอากันไม่ลงครับสำหรับครึ่งแรกครับต้องมาดูว่าครึ่งหลังจะ เป็นทาง ไหนก็ได้ประตูไป ขึ้นมาครับซามอต้าครับเดียโก้ เดบรอยยัดเข้ามาสวยแล้วยังไงโรนัลโดยิง เซฟได้ครับผม
เกือบไปแล้วครับ MNP ฮะ
เปิดมาครับเดียโก้เม้งจังหวะนี้หม่งเข้าไปเรียบร้อยครับโลลองบองครับหม่งให้ทางเดียโก้เม้งจาก ZMD ครับขึ้นนำ1-0
แม่โลลงบลองนี่โชว์ฟอร์มดีทั้งเกมรุกเกมรับเลยครับแมตช์นี้โลลงบลองของเดียโก้เม้งครับ114
เอาแล้วครับผมตอนนี้ MNP ต้อง กลับไม้ได้ครับเดวิสมาเรียว แต่ว่าโดนทางเดียโก้เม้งตัดไปแล้วครับ โรนโดมากุลิต ดึงกลับมาไหลมาจังหวะนี้ครับซีดานมาที่ซอน ทางด้านซ้ายวนอยู่คืนกลับมากุลิต ไหลมาแล้วยัดเข้ามาที่เดอะบอยโรนโด fake shot หลอกสวยแล้วปั่นด้วยซ้ายครับผมเรียบร้อยครับ2-0ครับเดียโก้เม้ง
เขาเรียกว่าเก็บแรงไว้เจิดฉายครึ่งหลังเลยครับอย่างนี้ ครึ่งแรกนี่เป็น MNP ครับได้ทำเกมกดดันใส่ซะเป็นส่วนใหญ่ฮะ
MNP ครับต้อง เร่งหน่อยครับจังหวะนี้ครับโซเตสมา โดนไป2แล้วครับกุลิต ไหลมาโซคราเตสจังหวะนี้ลาฟินยา วิลเลียมเฟกพยายามจะเลนเชงเข้ามาแต่ว่าติดเกมรับของทางเดียโก้เม้ง ได้ย้อนครับผมซอน ไดโอ ค่อยๆมาครับแล้วไหลจังหวะนี้มาหลุดทางด้านซ้ายสวยซอนโยก2ทีดึงกลับมาซอน คืนกลับมาด้านหลังไดโอยัดเข้าในมาอานายเฟก1ทีสวยครับแล้วเลนเชง1 2 3ทีแล้วยังไงไม่ได้ยิงครับติดคาเซมิโร่ จะได้สวนไหมครับ MNP เหลือ10นาทีสุดท้าย โมลิน่า ขวาครับลาฟินยามาที่อินากี้รอเพื่อนเติมครับไม่มีเติมแล้วต้องย้อนกลับมาก่อนครับ คาเซมิโร่มาที่โซกราเตสยัดเข้ามาที่กูลิตพยายามจะยัดเข้าไปกลางโซกราเตสแล้วก็ยิงชนเสาอีกไม่ได้ครับสำหรับทาง MNP แล้วก็เป็นลูกตั้งเตะของทางเดียโก้เม้งครับผม
ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากครับชนเสาเต็มๆฮะ
แล้วขึ้นมาแบบนี้ก็จะปิดเกมแล้วครับได้ครองอยู่ครับเดียโก้เม้ง อาร์เลน ก็จบไปครับผมไม้แรกเป็นของทาง ZMD XMKG ครับผมที่เอาชนะไปได้2-0 ครับต้องบอกว่าจังหวะเข้าทำครึ่งหลังของเดียโก้เม้งต้องบอกว่าเด็ดขาดจริงครับทำให้เขาได้ เกมแรกแล้วก็พา ZMD ได้ไม้แรกไปก่อนครับผมสำหรับเกมนี้
เกมเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องบอกว่าครึ่งใครครึ่งมันนะเพียงแต่ว่าประตูมันเกิดที่ครึ่งหลังครับ
ครึ่งหลังก็ทำได้ดีชัดเจนนะจากที่ผมดูเดียโก้เม้งก็บอกเลยว่าเกมรุกเขา
ครึ่งแรกเนี่ย ใช่ครับผม
ค่อนข้างจะจัดมากเลยคือถึงจังหวะสุดท้ายปุ๊บเขาหาวิธีเข้าได้แบบสวยแล้วก็มีโอกาสยิงโล่งๆเข้าไป ทำได้ดีครับผมได้เกมแรกไปก่อน
ครับ